กองหน้ายุคนี้ควรสูงเท่าไหร่ดีครับ ในมุมมองของผม ผมคิดว่าควรจะสูงสัก หนึ่งร้อยแปดสิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบห้า เซนติเมตร เพราะจะทำให้มีโอกาสในการทำประตูได้มากกว่า กองหน้าหลายๆคนที่สูงไม่ถึง แล้วก็มีโอกาสในการทำประตูจากลูกกลางอากาศได้มากขึ้นด้วย คือแบบแทบไม่ต้องกระโดดนะครับ หรือกระโดดนิดหน่อยก็มงบอลถึงก่อนแล้วอย่างนี้ได้ประตูเลยนะครับ มันก็เป็นสิ่งที่ทำให้ได้เปรียบ ในขณะที่กองหน้าที่สูงน้อยลงมานะครับ ก็จะแบบจะต้องหาจังหวะต้องเพิ่มพละกำลังในการกระโดดดีๆนะครับ ต้องแบบมีการเสริมความแข็งแกร่งร่างกายเวลากระโดดมง เล่นลูกกลางอากาศจะต้องพร้อมรับมือการปะทะด้วย นั่นก็คือสิ่งที่ต้องรับมือสำหรับกองหน้าที่สูงน้อยลงมา ดังนั้นผมจึงบอกว่ากองหน้ายุคนี้นะครับควรจะสูงสัก หนึ่งร้อยแปดสิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบห้า เซนติเมตร แต่ถ้าเกิดเราแบบเราไม่ได้สูงขนาดนั้นนะครับ เราแบบด้วยพันธุกรรมหรือว่าด้วยอะไรก็แล้วแต่ เราก็ยังมีโอกาสเล่นกองหน้าได้อยู่นะครับ เพราะการที่เราจะเล่นกองหน้าไม่ได้ตัดสินที่ความสูงอย่างเดียว เพราะรวมไปถึงความเร็ว ความแข็งแกร่งของร่างกาย ความหนา ความคมในการจบสกอร์ในการทำประตูด้วยนะครับ กองหน้าสูงอย่างเดียวนะครับ แบบสูงมากๆเลยเลยเลยคานประตูฟุตบอลไปอย่างนี้นะครับ แต่ทำประตูไม่ได้นะครับ มันก็อาจจะช่วยทีมไม่ได้มากนะครับ เพราะว่าเวลาที่เราเล่นกองหน้าแล้วเนี่ย จุดมุ่งหมายหลักเลยคือทำประตูให้ได้ โอเคไหมครับ ดังนั้นถ้าเราไม่ได้สูงขนาดนั้นเนี่ย อย่างน้อยเนี่ย เราจะต้องสร้างร่างกายให้มีความแข็งแกร่ง แข็งแรง ต้องมีความเร็ว มีความหนา จบสกอร์คม ทำประตูได้แม่นยำในรูปแบบต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลูกบอลเล่ จักรยานอากาศ การยิงประตูด้วยจังหวะเดียว ฟรีคิก การเลี้ยงหลบคู่ต่อสู้แล้วยิงประตูได้แบบนี้นะครับ คือแบบมันต้องทำได้นะครับ นับย้ำเลยนะครับ คือต้องทำได้ เพื่อชดเชยในสิ่งที่เราอาจจะมีไม่พอ นั่นก็คือความสูง ซึ่งเวลาที่เราเล่นกับเพื่อนนะครับ มันก็ความสูงก็อาจจะไม่มีผลเท่าไหร่นะครับ แบบว่าไง คนนี้เลี้ยงบอลติดเท้า คนนี้แบบมีความสามารถในการเลี้ยงบอล มีความเร็ว ก็เลยเอาชนะคู่ต่อสู้ได้ แต่พอเราไปเจอระดับสูงนะครับ ระดับลีกใหญ่ๆ เมื่อเขามีความสูง จบสกอร์คม เร็ว แข็งแกร่งแบบนี้นะครับ คือแบบเขาดีกว่าเราทุกอย่างเลย มันก็จะแบบทำให้เขาได้เปรียบเราอยู่เยอะเลยนะครับ ดังนั้นถ้าเราไปคัดบอล ดังนั้นถ้าเราไปคัดบอลในตำแหน่งกองหน้า ก็อาจจะทำให้เสียเปรียบเล็กน้อยนะครับ อาจจะไม่ได้มาก แต่ก็มีโอกาสอยู่ ต่อมานะครับ เวลาที่เราเล่นกองหน้าก็ขึ้นอยู่กับแผนการเล่นด้วย กองหน้าบางทีมนะครับ อาจจะไม่ได้สูงมาก แต่สามารถจบสกอร์ได้ทำประตูได้ เท่านั้นก็โอเคอยู่ ถูกไหมครับ เพราะมันขึ้นอยู่กับแผนการเล่นด้วยว่าจะให้กองหน้าทำประตูแบบไหน ถ้าแบบไปเจอทีมที่แบบเน้นให้โยนให้กองหน้ามงนะครับ แล้วเราแบบสูงไม่ถึง มันก็แบบมันก็โอกาสมันก็น้อยถูกไหมครับ ยิ่งเราไปเจอกองหลังอีกฝ่ายที่แบบตัวสูงกว่าเรานะครับ มันก็เสียเปรียบ ดังนั้นมันขึ้นอยู่กับแผนการเล่นด้วย เราจะสังเกตนะครับว่าความสูงมีผลต่อการเล่นกองหน้า แต่การเป็นกองหน้าที่ดี การมีคุณสมบัติของกองหน้า ไม่ใช่มีแค่ความสูงอย่างเดียว นั่นจึงเป็นข้อดีนะครับที่ทำให้เราที่ชอบเล่นกองหน้า มีโอกาสที่จะได้เล่นกองหน้า แล้วก็สามารถทำประตูได้มากขึ้น เราก็ต้องไปเสริมเรื่องที่ผมกล่าวมา ซึ่งมันก็มีไม่กี่ข้อนะครับ คือเราต้องตัวตัวหนาขึ้นน่ะ ร่างกายแข็งแกร่ง กล้ามเนื้อแข็งแรง มีความเร็ว จบสกอร์คม ยิงประตูได้คมทุกรูปแบบ เท่านี้นะครับ มันก็ค่อนข้างที่จะการันตีได้แล้วว่าเราสามารถเล่นกองหน้าได้ดีในระดับหนึ่งเลย แต่ผมขอเน้นย้ำเลยนะครับว่าสิ่งที่เราจะทำทั้งหมดเนี่ย เราจะต้องมั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ซึ่งเราจะมั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้เราก็ต้องฝึกฝนอย่างหนัก ฝึกฝนอย่างดี สมมติเราไปคัดบอลกองหน้า เขาถามเราว่ามีความเร็วไหม เอาวิ่งร้อยเมตรให้ดูสิ ไปกลับสี่รอบ แบบนี้นะครับ คือแบบถ้าเราแบบไม่ฟิตพอก็คือแบบโอกาสก็น้อยลงนะครับ หรือวิ่งวิ่งไปจะแย่งบอลโดนกองโดนกองหลังเบียดล้มนะครับ มันก็เสียดายถูกไหมครับ แบบเราจะได้บอลอยู่แล้วก็ยิงประตูอยู่แล้วก็โดนเบียดล้มซะก่อน หรือว่าเราจับบอลลงพื้นแล้วแบบบอลกระเด้งกระดอนหลุดออกจากเท้า มันก็ทำให้โอกาสยิงประตูน้อยลง ดังนั้นไม่ว่ากองหน้าจะสูงเท่าไหร่นะครับ ไม่เท่ากับคำว่ากองหน้าจะจบสกอร์ได้ตอนไหน ดังนั้นนะครับ เราก็น่าจะได้ข้อสรุปแล้วนะครับว่ากองหน้าเนี่ย ความสูงจะสูงเท่าไหร่ไม่สำคัญนะครับ สำคัญที่ว่าเราทำประตูได้ไหม เรามีส่วนที่เติมเต็มในส่วนที่ขาดหายไปไหม ถ้าเราแบบสูงไม่ถึง เราได้เล่นแผนที่ถูกต้องไหม ถ้าเราไปเจอที่ทีมที่แบบเปิดให้มงอย่างเดียวนะครับ เราพร้อมที่จะเล่นลูกกลางอากาศไหม เรามีความชำนาญไหม แบบนี้นะครับ มันก็จะเป็นสิ่งที่บ่งบอกว่าเราเป็นกองหน้าที่ยอดเยี่ยมได้หรือเปล่า ก็อยากให้ทุกคนนะครับ เล่นกองหน้าอย่างมีความสุข บางคนที่เล่นกองหน้าสูงไม่ถึงก็ไม่เป็นไรนะครับ ไปเสริมในส่วนที่ขาดมา แล้วเราก็สามารถเป็นกองหน้าที่ยอดเยี่ยมได้เหมือนกัน โอเคไหมครับ